สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม Phazor Gamer ครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดกาชาตู้ใหม่นะ เป็นตัวละครที่ ทำให้หลายๆคนเนี่ยมาเล่นเกมนี้แน่นอน เป็นตัวละครที่ผมชื่นชอบที่สุดในอนิเมะเรื่อง7บาปเลยก็คือ ป๋าเอสคานอนั่นเองนะครับ ก็ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราเปิดกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่า 395 เพชรเนี่ยจะพอไหม แต่ถ้าไม่พอก็เดี๋ยวมีต่อแน่นอนครับผม ไป ดาบเหล็กไว้ แปลงร่าง ได้อยู่มั้ง ถ้าสะท้อนได้ โอเค น่าจะเกลือละ อ้าว ปิวไปอีก โอ้โห สีฟ้า My God โอเค ปลิวไปเลย โอเค มีคนเช็คชื่อด้วย ขอบคุณครับ สามเหลือง ได้อยู่ มามาส กดสกิปไปเลยดีกว่า โอเค มาถึงก็ 20% เลย เดี๋ยวผมขอใช้สูตรลับผมนะ สูตรนี้นี่ได้หลายตัวแล้ว สูตรนี้คือกดตัวละคร3ทีนะครับ 1
太陽とは無慈悲なもの。
2
太陽とは無慈悲なもの。
3
太陽とは無慈悲なもの。
ไป หมูมา โอเค อลิซาเบธมาแน่ตัวหนึ่ง ขั้นต่ำ ไอ้ที่สะท้อนได้ลุ้นว่ะ ถ้าปัดสะท้อนตายนี่คือได้แน่นอน สีเหลือง โอเค 50-50 ไป ชนะด้วย โอเค มาแล้วจ้า โอเคครับ เดฟรอส อุ้ยอันสองเลยเหรอ โอ้โหฮาวเซอร์ โอ้จาน ลุ้นเผื่อมีเพชรแตก ไม่จานทำกับผมอย่างนี้ <laughs> ไซมอน ฮาโอนี่ อาริโอนี่ แตกเพชรไหมไม่ นี่ไงอลิซาเบธมาจริงด้วย ไม่ไปแตกเป็นเพชรหน่อยเหรอ โอเคก็ยังดีเอามามันตินะ สูตรแม่ง work ว่ะ SSR จริงแต่แม่งไม่ตรงปก แม่งเอ้ย อีกทีนึงสูตรเดิมครับ
太陽とは無慈悲なもの。太陽とは無慈悲なもの。
1 2 3
太陽とは無慈悲な。
ไป เฮ้ยดำนานอย่างนี้โอเคหมูมาอีกแล้ว <laughs> เหมือนเดิมเด๊ะ สูตรเดิมนี่ได้เหมือนเดิมเด๊ะแต่แปลงร่างแค่นี้วะ น่าจะปิว เฮ้ยยกได้ ได้ลุ้น ปัดได้เจอ สีทองอีกแล้ว ฟาด เสมอนะครับ สีทองก็โอเค เอาไว้แลกตัวมาอัพอันติ มีแตกเป็นเพชรไหมเนาะ เดฟรอส จูโด อ๋อนี่ตัวที่แถมกับ ฮอกพานนี่ว่ะ ไม่มีจริงเหรอ เอาสกิปไปแล้วกัน อ๋อได้ลุงเคนมาโอเค นี่ตัวแถมจากฮอกพานครับมาลงตู้นี้ด้วยผมก็ไม่ได้เช็ค rate อยากได้แค่ตัวหน้าตู้ เดี๋ยวเช็ค rate กัน เปิดไปตั้ง 3-4 แพ็คลืมเช็ค โอเค 3% นะ rate 0.5 สูตรเดิม 1
太陽とは無慈悲なもの。太陽とは無慈悲なもの。
2 3
太陽とは無慈悲なもの。
ไปครับ เฮ้ย เฮ้ย ฝนดาวตกมิงมิง ได้ลุ้นนะเนี่ย อ้าว ไป เอ้ย สูตรนี้มันหวานเว้ย คลิก3ที 1เพชร 1เพชรกับอีกเท่าไหร่นะ 5ทอง เฮ้ย สุดของเขาดีจริงว่ะ ไป เอาเซอร์ ทองเยอะจริง ทองเยอะจริง อลิซาเบธ เกาเทอร์ มามาส โอ้โห ผมเผลอกด double โอ้ย ไม่ได้ลุ้นเลย เอเรนอีกแล้ว โอ้ย ulti นี่จะเต็มแล้วนะเนี่ย ผมเผลอคลิกเบิ้ลนะครับ โทษที สูตรมันหวานแต่มันไม่ตรงปกเลยอะ ลองเปลี่ยนสูตรแล้วกัน เดี๋ยวขอแบบ เทสดวงกัน โอเค เทสดวงกับตู้ฟรี ไป ดาบ แปลงร่าง ดวงสื่อแดงนะ ดวงสื่อสคริปต์แดงได้ลุ้นหรือเปล่า ไปดวงทูฟรี <laughs> สีฟ้าไม่น่าจะลุ้นละ ปลิวไปเลย กอกิอุส โอเคกลับไปตู้เราดีกว่า
太陽とは無慈悲な。
ไปเลยไม่ต้องมีสูตรเลยทั้งนั้น <laughs> มาถือ ชึบ โอ้โห กิ่งไม้มาเลยครับ น่าจะปลิวด้วยนะ ก็ยกได้วะ อ่ะไป เสมอนะ กี่ทอง 4โอเค เดี๋ยวผมสคิปเลยดีกว่า เดี๋ยวผมลองไม่ไปหน้าตู้เดี๋ยวลองเปิดต่อตรงนี้เลย ไป หมูมาอีกแล้ว เอลิซาเบธแน่นอน โอเค แปลงร่าง ยกได้นะ ถ้าชนะนี้น่าจะได้ลุ้นอยู่ ไป โอเค ปลิวอีกแล้ว ระเบิด 5ทองนะ ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมสคิปเลยแล้วกัน ไม่ได้ลุ้น จะได้ไม่ต้องดีลารอกัน โอเค เปิดตรงนี้ต่อเลยแล้วกัน ไม่ต้องไปละ หน้าตรงหน้าตู้ ดาบหักนะครับ แปลงทั้งตัว สะท้อนได้ไหม ยกอีกแล้ว เฮ้ย เพชร มาเถอะได้โปรดมาเถอะ เอ้ย ปิวไปซะ เพชรเดียวนะ ประมาณตัวที่6ฮาวเซอร์ กอกิอุส เอาฮาริโอนี่ ฮิวโก้ ยังไม่มาอีกเหรอวะ <coughs> มาแล้ว เอ๊ะมาแล้วโอ้ยขอโทษที่เสียงดังครับ มาแล้ว มาแล้วครับคุณผู้ชม สคริปต์เลยแล้วกัน ขอบคุณครับ มาแล้ว กดเปิดต่อนี่ก็น่าจะเป็นสูตรใหม่นะงั้นเดี๋ยวผมเอาให้ครบ1การันตีแล้วกัน ไปต่อเนื่องครับ มาแล้ว โอ้โหฟิวอย่างนี้ไม่ต้องลุ้นเลย ไป สคริปต์ไปแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวการันตีเดี๋ยวผมขอไปข้างนอกแล้วกัน ไปเปิดหน้าตู้ โอเค การันตีนะครับ ขออีกสักตัวแล้วกันธรรมาติ ไป ขอสักสามลุงสามลุง หมูมาด้วยอลิซาเบธมาแน่นอนเฮ้ยฝนดาวตกเอ้ยแปลงร่างเต็มเอ้ยมาแน่ขั้นต่ำสองละ ขอสักสามขอสักสามขอสักสาม ขอสักสามขอสักสามนะครับ ฮัลโหลเดนบับเบิลขอสามนะเดนบับเบิลไป เฮ้ยทำไมปิวอ่ะไอ้เหี้ยทำไมปิวอ่ะอ๋อแอนิเมชันใหม่ยี่เค คูเอลซันเอาไปแดก อ๋อแอนิเมชันใหม่ ว้าวเซอร์ไพรส์สุดๆสองลุงได้อยู่ครับ งงเลยตอนแรกทำไมปิววะ ดัดฟ้านะ ลุ้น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 ขออีกสักตัวสองตัวเลยก็ดีเอาปติ กุสตาฟอันนี้อติก็เต็มละ ไซมอน มาอย่างวะเนี่ยนานจังวะ มาแล้ว เป็น โอเค เล่นอีกแล้วอยากให้ตีบอสคิงขนาดนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวปั้นให้แน่ปั้นไม่ให้เต็มเต็มเลย โอ้โหกีล่าโอเคครับ อย่างน้อยเราก็ได้นะไม่เป็นไร แต่แอนิเมชันใหม่แม่งเท่จริงอะ โอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวพอแค่นี้นะครับถ้า ชอบถ้าถูกใจยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผม